สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ วันนี้ ผมโมโหมากเลย เพราะว่าผมกำลังจะทำให้ดูว่าหมูอมตะนะครับ หมูอมตะเนี่ย มันน้ำหนักไม่ได้อยู่ที่ 2,800 นะครับ เผอิญเพราะว่าผมเห็นความลับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ตอนนี้มาดูนี่ครับแองเจโล แองเจโลอยู่ที่ ดูน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ 2,974 ครับ ผมก็เลยกะว่าจะให้มันขึ้นสุดๆก่อนค่อยจะทำคลิป แต่มันทนไม่ไหวครับ ทนไม่ไหวจริงๆ เพราะว่า พอผมเปิดเข้ามาดูปุ๊บ มันมีไอ้ตัวทะลึ่งมาวางยาครับ เนี่ย ทะลึ่งมากเลยมาวางยาถ่ายเนี่ย จะตามไปลบถึง หน้าบ้านเลย อุตส่าห์จะทำคลิป ให้ดูนะครับว่า น้ำหนักหมูอมตะที่คลิปก่อนหน้าที่ผมทำเนี่ย ผมบอกว่ามันตันอยู่ที่ 2,800 ใช่ไหม แต่ว่าเผอิญว่าผมมาดูอีกทีปุ๊บ มันขึ้นได้อีกนะครับ แต่ลักษณะการขึ้นของเขาเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้นะครับผมจะลองให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นก่อน ตัวอื่นเป็นยังไงดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 250 กิโลนะจำไว้นะ ตัว แองเจโลอยู่ที่ 2,974 จำไว้นะ 2,974 กับ 250 ผมจะลองให้อาหารดูนะครับ จะลองให้อาหารดูนะ ให้แบบ อาหารเนี่ยครับ อาหารหมูแดง อาหารเสริมหมูแดงลองดูนะ แล้วเราก็มาดูครับ มาดู ดูนะ ขึ้นนะครับ ขึ้นมา 6 กิโลนะครับสำหรับ วิญญาณเย็นเยือกนะครับ แต่นะครับ นี่ แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นครับ มันยังเป็น 2,974 ลองใส่ทีหนึ่งนะ 2,974 เอาเป็นนมแล้วกัน ดูนะ นี่ครับ ก็ยัง 2,974 อ่ะ ลองดูใหม่ เอาเป็น อาหารเสริมหมูแดง เรามาดูครับ นี่ก็ 2,974 ครับ มันจะใช้หลังจาก 2,800 แล้วจะใช้อาหารเสริมหมูแดงหรือนมไม่ได้นะครับนะแต่มันยังขึ้นได้อีกนะครับมันยังขึ้นได้อีก นะ มันไม่ได้บั๊กอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้250นะครับหมูเย็นเยือกของผมตอนนี้ขึ้นมาเป็น265แล้ว เพราะฉะนั้น ที่บอกว่าหมูอมตะผสม 50,000 นะครับมันสามารถขึ้นได้โดยต้องปล่อยให้มันน้ำหนักขึ้นไปเองโดยใช้น้ำยา เนี่ยครับน้ำยาเนี่ยเบอร์เกอร์นะครับ เดี๋ยวเบอร์เกอร์แล้วก็ปล่อยให้น้ำหนักมันขึ้นครับโอเค สำหรับคลิปนี้ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจมาทำก็โมโห คนที่ อันนี้ผมมากเลย มาวางยาเดี๋ยวผมขอกลับไป คือวางยาคืนมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับคือ เขาเลเวลต่ำๆครับชื่ออะไรเนี่ย ชนาการ มีชัย อะไรนะ เดี๋ยวไปกลับไปหิเขาออกจากเพื่อนก่อนครับ ชนาการ คนไหนคนไหน เพื่อนมีตั้ง134แล้ว ไม่มีสักคนก็ไม่เป็นไร อยู่ไหนอยู่ไหน จะลบโชว์เลย ไม่ใช่วางแล้วกระโดดหนีแล้วเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อมีภารกิจวางยาด้วยนี่เดี๋ยว ดูนี่ยังไม่เห็นเลย ไม่ใช่ว่าวางแล้วหนีเหรอ อารมณ์คนขี้อิจฉาครับ มีปมด้อย ที่จริงตามไปยันเฟซได้เลยนะเนี่ย แค่จำชื่อก็ไปหาเฟซ มีปมด้อย กระจอกครับวางแล้วหนีเนี่ย คือ ผมอยากดูว่าถ้าปล่อยมันไปเรื่อยๆมันน้ำหนักมันจะขึ้นไปสุดเท่าไหร่ไง โดนวางทีนึงเนี่ยหายไป 10% เนี่ยหายไปเกือบ200กว่าโลเลยนะเกือบ300แล้วนะนั่นนะ เอาเป็นว่าเจอไหมเนี่ย ไม่เจอครับไม่เจอ สงสัยวางแล้วออกครับ ก็คงไม่ต้องเจอกันอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมตั้งใจจะมาบอกแค่นี้ครับว่าหมูอมตะนะครับสรุปคือหมูอมตะเนี่ยสามารถน้ำหนักขึ้นได้มากกว่า 2,800 นะครับมากกว่า 2,800 แต่ไม่รู้ว่าถึงเท่าไหร่ เพราะว่าผมต้องมาเฝ้าตลอดเพื่อ ไม่ให้คนมาวางยาแต่มันก็ไม่ลดนะครับมันก็ไม่ลด สงสัยมันมีบั๊กมีอะไรอยู่ก็โชคดีไป นะครับเดี๋ยวถ้ามันขึ้นสุดเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย